ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสุมาลีเล็กน้อยค่ะ
สุมาลีเล็กน้อย
เจ้าค่ะ สุมาลีเล็กน้อยเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเหรอ
เอ่อ อยาก อยาก อยากสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรนะเจ้าค่ะ เพราะเคย
ไม่สบายใจ อยากจะรู้ว่าอะไรเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะ คือเคย เคย เคยฝันว่ามีผู้ชายแบบมานอนข้างๆนะคะ เหมือนเคยมีตามมาเลย
ฝันว่า
มี
ตามฝัน
มีใครตามมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ฝันบ่อยเปล่าจ๊ะ
ไหนนะคะ
ฝันบ่อยเปล่า
ไม่ เอ่อ ประมาณ สองสาม ครั้งนะเจ้าค่ะ
สองสามครั้งมีชายมานอนเคียงข้าง
เจ้าค่ะ นอนข้างๆเฉยๆนะคะ
ตกมาตื่นใจหรือเปล่าตกไอ้ตื่นมาตกใจเปล่า
ไม่ตกใจนะเจ้าค่ะ
ไม่ตกใจ
เจ้าค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบอยากให้ให้บุญ
อยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาใครมานอนข้างๆ
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย เอ่ยขานชัดเจนหน่อยเลยหนา
นะ นางนี้ชื่อสุมาลี
สุมาลีเล็กน้อย
นามสกุลเล็กน้อย
เจ้าค่ะ
สุมารีนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ฝันว่ามีชายมานอนข้างใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
เจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร เทวดานั่งไงแหละหนานางก็สวดมนต์ภาวนา
อ๋อเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเล่าคาสุมารี
เจ้าค่ะ
บำเพ็ญปฏิบัติอยู่
เจ้าค่ะ บางครั้งสวดมนต์แล้วแบบง่วงมากๆเลยแบบหลับ
ง่วงนอนมาก
ใช่ หลับในหลับ หลับไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่า
ก็เลยมานอนดูแลเลยเหรอ
เพราะอะไร
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ไม่ได้มีอะไรเลยหรอกหนา
อ๋อ เจ้าค่ะ
เทวดามาโปรด
จะได้สบายใจแล้ว ปฏิบัติธรรมแบบสบายใจเจ้าค่ะ <chuckles>
เพราะนางก็เอ่ยทุกครา เทวดาหน่อยหนาท่านแล ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ตัวเขานั้นปกป้องนั่นแหละหนา หายทุกข์หายโศกโรคา เรียกมาหาทุกวันใช่ไหมแล
เจ้าค่ะ
อุทิศให้เทวดาร้องขอเทวดา ให้ช่วย
เทวดาก็มีหลายภูมิหลายชั้นใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
องค์ที่ใหญ่เมื่อมีกันนั่นแหละหนา องค์กลางองค์เล็กองค์ย่อยนั่นแหละครา เทวดานั่นหนาที่ข้างเคียง เคยเป็นสามีมาก่อนนั่น แต่จิตใจนั้นพร้อมอนุโมทนาหนา มานอนเคียงมานอนเฝ้าดูแลครา ไม่มีอะไรหนาหรอกท่านแล
อ้าว
เจ้าค่ะ สบายใจแล้วเจ้าค่ะ
แต่ที่จริงนางนี้ต้องแก้ไข
ต้องทำ
เพราะที่ใจว้าวุ่นนั่นแหละท่าน มีทั้งอยากทั้งกลัวกันแหละกัน จึงจะเตือนนางนั้นให้เข้าใจ
แก้ด้วยวิธีไหน
นางต้องตั้งสติแหละท่านแล อยู่กับธรรมะแท้นั่นแหละหนา อยู่กับสัจธรรมจริงๆนั่นแหละครา เกิดแก่เจ็บตายหนามีคู่กันไป
เจ้าค่ะ
ณเวลานี้ก็ปฏิบัติอยู่แล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าท่านเทวดา
ถ้าอย่างนี้ท่านเอ๋ยให้นางมารับพลังเลยนะมาบวชสักยี่สิบวันครา
ไหวเปล่า
เจ้าค่ะ ต้องการอยู่เจ้าค่ะ <chuckles> อยากมาบวชที่นี่เจ้าค่ะ
รับพลัง ยี่สิบวันบวชต้องเพิ่มอะไรเติมอะไรหรือเปล่าข้าวของ
ท่านเอ๋ยทำบุญเพิ่มหน่อยนะชุดขาวสองชุดแหละคราพระพุทธรูปหนึ่งองค์หนาแค่นั้นแหละ
โอเค
สังฆทานก็ได้ท่านเอ๋ยมีบุญหนุนนำเลยนั่นแหละนะหนังสือสวดมนต์สักหน่อยคราสักเล่มสองเล่มก็ได้เอ๋ย
หนังสือสวดมนต์
ทำบุญให้ตัวเองนั้นพ้นทุกข์จะได้สุขปล่อยสัตว์บ้างนั่นหาปล่อยเต่าสักสองตัวก็ได้คราหอยขมหนาบ้างสักโลสองโลไง
เต่าสองขม
เจ้าค่ะ
ห้าโล
สองโลครับ
สิบสองโลเหรอ
สองโลครับ
อ๋อสองโล โอเคป่ะจ๊ะ
ให้จิตใจตั้งมั่นนะท่านหนามาถึงขั้นต้องละวางแล้วสิคราปฏิบัติมาก็มากมายแล้วสิเอ่ยอย่ายึดเหนี่ยวในของในโลกนี้โลกานี้โลกีนี้นั่นแหละหนาเป็นของสมมติทุกอย่างคราเจ้าต้องตั้งใจหนาปฏิบัติให้พ้นไป
โอเคเจ้าค่ะ
จะไปพระนิพพานแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วางปล่อย
เจ้าค่ะ
ตามนี้
แม่มาปฏิบัติเมื่อไหร่
สาธุ มาวันจันทร์เนี่ยเจ้าค่ะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้จะทำให้
วันจันทร์เจ้า อยากมาปฏิบัติที่นี่
เสริมบารมีให้ตัวเองจะไปพระนิพพานแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเสริมบารมีตัวเองเลยแหละหนาครูบาอาจารย์ด้วยแหละครับพระรัตนตรัยหนาด้วยนั่นแหละพร้อมทั้งเทวดาด้วยท่านเอ๋ย
ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะได้บุญด้วยตัวเองก็จะได้บารมีเพิ่มขึ้นอ่า
รู้เจ้าค่ะ
เรียบร้อยณการบัดนี้ขอท่านเทวดาโปรดชี้นำหน่อยอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ เอาให้ให้ท่านเทวดาได้พิจารณามันได้ใกล้ๆเอาให้มือ ท่านหน่อยว่าคือของอะไรเกี่ยวข้องกับท่านชาวท้าวจตุโลกบาลหรือเปล่า
ของอย่างนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรแตกมากมายหรอกหนาเป็นของสัตราวุธติดตามตัวมานี่แหละหนาต้องมาอยู่ด้วยกันแล
ตกลงเอามาอยู่ไว้กับ องค์ไหนองค์ใด
องค์ปู่
องค์นี้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อยู่ด้วยกันเท่าโลกบาลทั้งสี่
อ้าวแล้วจะทำ
ชาวโลกบาลทั้งสี่
ด้วย รับไว้แล้วจะทำด้วย เอ่อจะไปทำประกอบพิธีอะไรวางไว้เฉยๆไปจิ้มไล่ผีไล่อะไรได้เปล่า
ได้หมดทุกอย่างท่านเอ๋ยพร้อมช่วยงานเลยนั่นแหละนะทุกอย่างทุกการเวลามาถึงมือท่านแล้วหนาศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลย
อ๋อนี่ก็ไปจิ้มหัวคนที่มีผีมีอสูรมีปีศาจออกไปใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจะช่วยเป็นพลังเลยแหละนะสัตราวุธตรงนี้แหละคราครอบคลุมทุกทิศหนาให้รู้เอ๋ย
อ๋อคุมโลกนี้ทั้งโลกอ่าโอเค
ทุกทิศทุกทาง
ก็เป็นอันว่าท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักเข ได้มารวมตัวกันในอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้จะได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์และเพิ่มสิริมงคลได้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถูกต้องเลยแหละหนาถึงการเดินทางมาถึงมือท่านแล้วสินะและท่านแล
โอ้นี่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครได้ โดน ของศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ไล่ของอัปมงคลออก และก็นำของสิริมงคลเข้าตัวตามนี้เลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สาธุบัดนี้ได้การเวลาครบองค์แล้ว ขอขอบคุณท่านเทวดาน้อยใหญ่เทวดาทีมงานเทวดาผู้มีเมตตาได้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมได้บรรลุในสิ่งที่ปรารถนาขอเทวดาจงเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนหนาถึงการกล่าวลาบัดนี้หนาลาท่านก่อนแล ลาไปก่อนนะท่านเอ๋ยวันใหม่มาเลยอีกหนวันนี้ขอลาตนขอลาท่านไปแล้วแล
สาธุท่านเทวดาทุกองค์น้อยใหญ่จงเจริญ ร้อย